สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คงจะมาสุ่มนะครับ สุ่มในแพ็คในร้านค้านี่ครับ แพ็คที่จะสุ่มนะที่เล็งๆไว้นะ คือแพ็คนี้นะครับ แพ็คนี้สัก10,000ไหมสัก10,000นะ แล้วก็แพ็คนี้อีกสัก2,500นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ15,000ประมาณนี้แหละประมาณ15,000 FIFA Point นี่แหละครับนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงอาจจะประมาณ10,000หรือ15,000 FIFA Point นะแล้วก็อันนี้สัก2,500นะ ไม่รู้ว่าเพชรมันยังไงบ้างเนี่ยจริงๆก็อยากจะได้พวกการันตีแหละ <laughs> อยากจะสุ่มแบบเปิดเพื่อดูว่าการันตีมันจะแบบได้อะไรยังไง ประมาณไหนนะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โอเคเริ่มจากแพ็คเบาๆก่อนแล้วกันครับแพ็คเบาๆแต่จริงๆตรงนี้ดีกว่ามาตรงข้อเสนอ limited ตรงนี้ก่อนดีกว่านี่มันจะมีแพ็คตรงนี้ เราเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนเล็กๆน้อยๆเอาแบบพอเป็นน้ำจิ้มนะครับแพ็คนี้นะครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้117อยู่นะถามว่า เท่าไหร่ น้อยกว่า 1% นะครับมีแต่มีน้อยกว่า 1% นะครับดังนั้นแพ็คนี้เราเปิด5อันรวดเลยนะครับ5รวดเลยนะครับ250 FIFA Point นะครับ2แสงแพงเสมอหรือเปล่า1แล้ว1หรือ2วะ <laughs> ลืมดูเมื่อกี้1มั้งน่าจะ1มั้ง2มาไหมไม่มาเลยครับ3ล้านครับ เอาสิ ทีนี้ก็จะเป็นแพ็คไหนนะ แพ็คไหนเนี่ย เดี๋ยวนะไฮไลท์ดิ ไฮไลท์อ๋อไฮไลท์มันมีแค่นี้มีไฮไลท์แค่นี้ อ๋อโอเคถ้างั้นก็เป็นแพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะแพ็คนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยแพ็คนี้สุดท้ายแล้วกันนะครับ แพ็คนี้ มี5แพ็คนะเดี๋ยวเราเปิดทีละ1แล้วกันนะเปิดทีละ1เฮ้ยจริงๆ รอด้วย FIFA Point ถูกแล้วFIFA Point แล้วค่อยสลับเป็นเพจอีกทีหนึ่ง1นะฮะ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 2ฮะ เฮ้ย คุณหลอกดาวโอ้โห โอ้คุณหลอกดาวว่ะ ได้เงินมาเฉยเลย อ๋อนี่นะถ้าเปิดได้แค่วันละ5นะดังนั้นเนี่ยถ้าจะการันตี10นี้ก็คืออาจจะไปรอพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรประมาณนี้นะ เฮ้ยคุณหลอกดาวว่ะ คุณหลอกดาว ไม่มีนักเตะมาเลยอ่ะ1ครับ1นะ หนึ่งแล้ว สองสองสอง มาดิโอ้โห โอ้เกลือกว่าเดิมอีกโอ้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะโอกาสนักเตะออกมันกี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย เริ่มสงสัยตัวเองละเฮ้ยเดี๋ยวถ้างั้นเราเอาฟี เพชรล่อหน่อยล่อหน่อยนะ เอาเพชรล่อหน่อยปรากฏว่าได้117แล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองมา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมา107เฮ้ยโห TOTS ยังมาเหรอเนี่ย โอ้โห ทุกคน มียังตามมาหลอกหลอนเราอยู่นั้น TOTS เนี่ย ไป อีกสองทีอีกสองที โอ้โห TOTS นี่ออกมาได้นะเนี่ยนึกว่าแบบ เป็นนักเตะแบบชุดใหม่แล้วนะเนี่ยโอ้อันเก่ายังออกมาอีกนะ หนึ่งละสอง เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้เอ้ยอาร์เจนตินาว่ะ LW ใครอะแมนเชสเตอร์กานาโช โอ้โห สุดยอดโอ้กานาโชมาว่ะแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ กานาโชมาว่ะ มาว่ะกานาโชมาว่ะต้องรีบขายต้องรีบขาย เฮ้ยมานะทุกคนมานะ มานะครับมานะครับ111นี่อย่างน้อยๆก็100 ล้านป่ะกานาโชไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งนะหนึ่งละ หนึ่ง และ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 ลอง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 มาไม่มา ไม่มาใครมาวะ โอ้โห109กินอะไร โอเคโอเคเดี๋ยวไปขายกัน ไหนไปดูราคาก่อนดีกว่านะไปดูราคาก่อนดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละไปดูราคาก่อนดีกว่า กานาโช ไหนกานาโชอยู่ไหนเนี่ยได้ two star ใช่ไหม มีตัวเดียวด้วยเฮ้ย73เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยตายอุ้ยตาย วาย วาย ได้ราคานะนี่เฮ้ยโอ้แจม500 FIFA point โอเคได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยแจม100 ล้านน่าจะไม่มีปัญหาครับเมื่อกี้ 2,500 ประมาณ 2,500 FIFA point เนาะจริงๆก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันมีเพชรด้วยทีนี้เดี๋ยวเราไป แพ็คนี้กันต่ออีกทีนึงแล้วกันครับ ค่อยมีกำลังใจหน่อยอันนี้อาจจะ4แพ็คเนาะ4แพ็คเนาะ อาจจะประมาณ5แพ็คแล้วกันอาจจะประมาณ5แพ็คแล้วกันครับอันนี้ 2,500 แล้วใช่ไหม เมื่อกี้ประมาณนี้ประมาณ5แพ็คแล้วกันอยู่ในงบ 15,000 FIFA point นะประมาณนี้แล้วกันครับ5แพ็ค5แพ็คครับ อย่าเกลือนะเว้ย เดี๋ยวนะรางวัลที่ได้แน่นอนใช่ไหมอันนี้คือได้แน่นอนใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง ได้แน่นอนนะ109ขึ้นไปนะขอให้ได้แน่นอนนะ1ครับ1ครับ ได้แน่นอนนะ2งับมา ต้องเอ้ยโอ้ใครอะอิตาลี striker ใครวะเนี่ยโอ้ใครวะ เฮ้ยดินาตาเล่112ว่ะ เอาสิ เอาสิ112ราคาเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ ราคาไม่รู้เลย อ้าวโอเค แพ็คที่1เฮ้ย112ออกอยู่นะทุกคนแพ็คที่2แพ็คที่2ครับ มาครับคริสเตียโนโรนัลโดครับที่เราต้องการจริงๆก็ต้องการหลายคนอยู่นะ1ครับ จริงๆต้องการหลายคนอยู่นะ2งับมาดินาตาเล่หรอเมื่อกี้นี้เนี่ยดินาตาเล่หรอเฮ้ย นี่ตามมาหลอกหลอนนี่วะเนี่ยโอ้ย โจนาธานเขา111เอ้ยราคาเท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โจนาธานเขา โอ้โห TOTS ยังตามมาหลอกหลอนอยู่อะทุกคน อะไรวะเนี่ย แต่ก็ดีนะคือหมายถึงว่า111ขึ้นไปอะโอเคอยู่คือมันได้ราคาอยู่แต่แค่แบบว่าคุ้มไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน แพ็คที่3แพ็คที่3ครับทุกคนครับแพ็คนี้คือแบบแพงสุดแล้วนะ บอกเลยว่าแพงสุดแล้วนะครับ แต่เพื่อนน้องๆครับพี่ยอมเกลือครับผม มาครับแพ็คที่2มา มัน Walk ทุกตัวอยู่เฮ้ยไม่ Walk วะ เฮ้ยไม่ Walk ว่ะ ไม่ Walk ว่ะ เอานึกว่าได้นักเตะทุกคน อ๋อ <laughs> อ๋อ110ก็เลยไม่ Walk โอ้เย็นไลน์มาเฉยเลย เอาเข้าไปแพ็คที่3ใช่ไหมเนี่ย แพ็คที่4แพ็คที่4โอ้นึกว่าจะแบบ มันต้องได้นักเตะทุกคนสิ ไม่ Walk ว่ะถ้า110ลงมานี่คือไม่ Walk ใช่ไหม โอ้มีเกลืออยู่นะนี่ มีเกลือในนั้นซ่อนอยู่2มา โอ้ย TOTS จะมาทำไมวะเนี่ย TM โอ้ใครวะเนี่ย โอ้โห คาเบล่าครับ โอ้ย TOTS ยังกลับมาอยู่ว่ะ TOTS ยังกลับมาอยู่ว่ะโอ้โหทุกคน นึกว่ามันจะแบบหลุดพ้นไปแล้วนะ TOTS เนี่ยครับ เอามาขายกินต่อเฉยเลยอะ แพ็คสุดท้ายแพ็คสุดท้ายครับทุกคนครับ 12,500 FIFA Point นะครับ จะหมดไปในรอบนี้แล้วนะครับทุกคน1ฮะ1ฮะ 3 แสงดีกว่า แพ็คสุดท้ายละ2อ่ะ2 2 2 2เฮ้ยมันต้องมาหน่อยดีวะ เอานักเตะใหม่มาเหอะจริงๆนะขอร้องละอย่าเอา TOTS มาเลยขอร้องละ เอานักเตะเอ้ยบราซิล RB เฮ้ย อะไรวะคาร์ลอส คาฟู โอ้ย โอ้พระเจ้า คือมันก็ได้แต่มันก็แบบอะไรวะเนี่ย ไม่ได้พันล้านเลยนะเฮ้ยรอบนี้แบบ เกลือ โอ้โหไม่ถึง100 ล้านเลยอะทุกคน โอ้โคตรเกลือเลยว่ะเดี๋ยวเราไปตั้งราคานะมีตัวไหนบ้างที่เราได้มานะเมื่อกี้นี้เนี่ย มีตัวไหนบ้างโอ้ยนี่นันตาเล่เดี๋ยวนะขายดิ คนเยอะไหมเนี่ยเฮ้ยนันตาเล่โอ้ ไม่เป็นไร200 ล้านอยู่นะนันตาเล่แต่ว่าเนี่ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะนี่ได้ตัวนี้อยู่ทีนี้มีตัวไหนบ้างที่เราแบบว่าได้มานะ ไหนมีกานาโชอ๋อพวกนี้ ขายโอ้โห กี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวมีตัวไหนอีกไหม มีนี่โอ้30 ล้านเองเหรอเนี่ย30 ล้านเอง เอ้ยนี่ไลท์เอียไลท์42 ล้านอยู่นะ แต่ก็เยอะอยู่นะเนี่ย หมดยังน่าจะหมดแล้วนะ5แพ็คที่เราเปิดได้น่ะ มัน109ขึ้นไปอ๋อนี่คาฟู เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนึงนะฮะโอ้คนขายไม่เยอะนะคาฟู50 กว่าล้าน หมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วถ้าไม่รวมกานาโชนะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าครับคำสั่งที่เราขายนะ มี ที่เราเปิดได้อันนี้คือยังไม่รวมกับ กานาโชนะกานาโชนี่คิดว่าน่าจะได้100 ล้านครับมี200 250 280นะ320 370 470 ล้านครับทุกคนครับ10,000 FIFA Point 15,000 FIFA Point ประมาณสัก370 ล้านใช่ไหมนี่470 ล้านสิ470 ล้านครับทุกคนครับ15,000 FIFA Point ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดักราคาขายกันอีกทีนึงนะครับ คือแบบว่าโอ้ EA แบบ เอามาทำไมวะเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเก่าเก่าแล้วอ่ะทำไมไม่เอาแบบพวกนี้ใหม่ๆพวกนี้มาวะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับขอให้โชคดีมีชัยขอให้โชคชัยมีวัวแล้วกันนะครับผมใครส่งอะไรได้ก็เข้ามาเม้นต์กันอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีนึงด้วยครับ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย